ข้อที่ 8 นะครับ อุปกรณ์นำเข้าข้อมูลและอุปกรณ์ควบคุมแบบติดตั้งภายในตัวเครื่องหรือ Built in นะครับ ข้อ 8.1 ครับ ระบบรับข้อมูลแบบสัมผัสจอภาพ Glass to Glass Touch Screen นะครับ แบบCapacitive Multi Touch นะครับ ข้อ 8.2 ครับ มีปุ่มเปิดปิดปุ่ม power on off ปุ่มปรับเสียง ปุ่ม volume นะครับ และปุ่มย้อนกลับหรือ back นะครับ หรือปุ่ม U-turn ก็ได้นะครับ เราตรวจสอบกันในข้อ 8.1 ครับ ระบบรับข้อมูลแบบจอสัมผัสนะครับ ขั้นแรกเนี่ยให้เลือกที่เมนูนะครับ จากนั้นเลือกแอปพลิเคชันที่เราโหลดเพิ่มเติมเข้ามาคือ Multi Touch Test นะครับ พอเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Multi Touch Test นะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่า Touch Anywhere to Test นะครับ ให้ใช้นิ้วนะครับ 5 นิ้วนะครับข้างไหนก็ได้นะครับ จิ้มลงไปที่จอนะครับ ก็จะปรากฏภาพลักษณะนี้นะครับ ให้ตรวจสอบว่าจุดที่เราจิ้มทั้ง 5 นิ้วทั้ง 5 จุดเนี่ยได้สัมผัสกับหน้าจอไหมนะครับ ก็คือถ้าจิ้มนิ้วไหน ทั้ง 5 นิ้วไม่ติดคือไม่ผ่านนะครับ แต่ถ้าจิ้มติดก็คือทั้ง 5 นิ้วคือผ่านนะครับ ต่อมาครับ 8.2 มีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับปุ่มปรับเสียงและปุ่มย้อนกลับนะครับ ด้านบนเครื่องก็จะปรากฏอยู่ ปุ่มจะเรียงกันอยู่ จะมีเป็นการเซาะร่องลึกนะครับ ในการที่เราจะเช็คดูว่าสัญลักษณ์อะไรเป็นสัญลักษณ์อะไรก็ต้องดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เพราะปุ่มจะเล็กๆ